โอ้ยได้รองเท้าสวย
Oho.
สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกับพวกเรา Timo Roosa ไทยฟินอีกแล้วนะคะ วันนี้เช้าวันที่ ยี่สิบสี่ ที่ประเทศฟินแลนด์ค่ะ เอาบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆนะคะ หลังจากที่เมื่อคืนหิมะตกลงมา ค่อนข้างหนักเลยค่ะทำให้เราได้บรรยากาศคริสต์มาสไปอีกแบบหนึ่งนะคะ หลังจากที่เราไม่มีหิมะมานานมากๆเลยค่ะ รู้สึกว่าครั้งนี้น่าจะเป็นหิมะแรกนะคะ
Voitko laulaa puhelimessa joulupukille?
วันนี้นะคะพ่อน้องโตลี่ก็กำลังจะแปลงร่างเป็นโยลุปุกกิ <laughs> เป็นซานต้านะคะ เอาของขวัญไปแจกให้สำหรับเด็กๆนะคะ ก็ไปแจกให้ญาติๆนะคะทุกคน ตัวนี้ก็จะเป็นกล่องที่เราจะเอาไปให้ลูกให้หลานนะคะ เดี๋ยวพ่อน้องตูจะแวะไปตลาดด้วย ตูลี่ เอาละค่ะทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสองครึ่งนะคะ หลังจากที่เราเตรียมของมาได้สักพักหนึ่งแล้วเนาะก็แดดเปรี้ยงเลยค่ะทุกคน ตอนนี้ก็คือโต๊ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โต๊ะที่ไว้สำหรับทานวันคริสต์มาสของเรานะคะ ทานอาหารเนาะเอาของของน้องตูรี่มาอยู่อะไรตรงนี้อีกอืมเนี่ยค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะไปซาวน่ากันค่ะ มาค่ะทุกคนมาเข้าซาวน่าด้วยกันนะคะ ตอนนี้ก็คือไฟเปิด warm ไว้ โอ้โห กี่องศาเนี่ย ตอนนี้ <laughs> อุณหภูมิในห้องซาวน่านะคะ เจ็ดสิบห้าเกือบแปดสิบองศานะคะทุกคน แล้วบรรยากาศในห้องซาวน่าก็ มองเห็นหิมะข้างนอกนะคะ ก็การซาวน่าที่ประเทศฟินแลนด์นั้นก็จะเป็นการอ่าเป็น naked sauna ก็คือถอดเสื้อผ้าซาวน่ากันในครอบครัวนะคะทุกคน ตอนแรกๆก็อ่ารับรับยังไม่ได้เพราะว่าอายนะคะ หลังๆมาเริ่มชินแล้วนะคะ ก็เข้ากับลูกเข้ากับสามีของเรานั่นเองนะคะ
Peter Parker
แล้วก็การเข้าซาวน่าก็จะมีเครื่องดื่มซาวน่าอย่างนี้นะคะทุกคน
is tech spider. Is he's called Spider-Man.
โอเค
He's called coming a spider.
โอเค
He's coming spider hero.
ตอนนี้น้องตูลี่ก็พร้อมแล้วนะคะ เราไปเข้าซาวน่ากันเลยค่ะ ก็คือการเข้าซาวน่าที่นี่ก็จะเป็นเหมือนอ่า steam ซาวน่านะคะ ทุกคนก็คือจะมีน้ำเนี่ยค่ะ โอ้หนักพอสมควร เดี๋ยวนิดนึง น้ำนะคะ น้ำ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  แล้วเราก็จะมีกระบวย อยู่นี่ค่ะ แล้วเราก็จะตักน้ำนะคะ จากกระบวยเนี่ยนะคะ เทใส่เนี่ยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ไอความร้อนก็จะพุ่งขึ้นทั่วห้องนะคะ เราก็จะได้ steam sauna หรือว่าเป็น wet sauna นั่นเองนะคะ เราก็ใส่กันเลยเนี่ยค่ะ ที่เราออกมาจากห้องซาวน่าแล้วนะคะก็ยังร้อนๆอยู่นะคะตอนนี้เราก็ จะไปวิ่งเล่นหลังบ้านกันค่ะเนี่ยค่ะ วิ่งเล่นหลังบ้านกันไปดูกันเลยค่ะ <laughs> ทุกคนเราออกมาข้างนอกแล้วนะคะหลังจากที่เข้าซาวน่านะ ก็ มันเราเรามีความอบอุ่นในร่างกายนะคะทุกคนมันก็เลยทำให้เราไม่หนาวอุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่ลบสิบ ลบสิบห้ามั้งคะเนาะน่าจะประมาณลบสิบห้านะคะ บรรยากาศตอนนี้บ่ายสองเกือบบ่ายสามแล้วนะคะวันนี้คุณแม่ก็มีเครื่องดื่ม ซาวน่ามาด้วย <laughs> เนี่ยค่ะขวดเขียวๆ <laughs> เนี่ยเนาะ เนี่ยค่ะทุกคนตอนนี้เวลาเกือบจะสี่โมงเย็นแล้วนะคะเราก็เตรียมกับข้าวแล้วก็เตรียมโต๊ะอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่เพลงสวัสดีทุกคนหน่อยลูกพี่เพลงก็คือนั่งรอแล้วนะคะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกับข้าวกันค่ะว่าวันนี้ปีนี้กับข้าวเหมือนเดิมหรือเปล่านะคะไปดูกันค่ะ มาค่ะทุกคนมาทานข้าวนะคะวันคริสต์มาสนะ
Herneitä perunoita.
Perunoita.
คะวันนี้วันที่ยี่สิบสี่เนาะ
Minä
Aha, no ota tällä lusikalla sitten.
ก็ตาม
Ja sitten varo tätä kalaa, ettei sun tonttulakki
ธรรมเนียม ของคนฟินนะ คะ อาหารของ เขาอย่างแรกเลยนะคะที่ตั้งก็คือมีขนมปังตัวนี้นะคะออกจากสี
mene kalaa.
ดำๆหน่อยแล้วก็จะมีสลัด
No niin.
ตัวนี้ก็จะเป็น อ่าสลัดที่
Tässä on kato tää lusikka, niin sillä otat perunat.
เป็น อ่าแครอทกับ
Yksi peruna vaan vai?
ต้น สีแดงๆอะค่ะตัวนี้ก็เรียกโรสลีเนาะ
Tosta tulee. Oi oi,
นะคะ
kato. Hu, doi. Peruna.
บรรยากาศข้างนอกตอน นี้
Sitten, mitä muuta?
Herneitä.
มืดนะ คะ
Herneitä sitten varovasti.
<laughs> ตูลี่น้องตูลี่แอบกิน
No.
อ่าเฮรเน่อะไรเนี่ย
Onko tarpeeksi?
ถั่วเนี่ยค่ะกินจนจะ
Joo.
No niin, sitten mitä muuta?
หมดแล้วนะคะ ตูลี่เอาอะไรอีกลูก
Ei mitään.
เอ๊ะ มีแต่
Tuli tätä kannattaa maistaa, tää on tosi hyvää, varmasti tykkää.
Mutta minä voin kaksi.
Entä lihapullaa?
En mistin.
Entä kinkkua?
<laughs> กิงกูเอาไหมลูก
Joo.
โอ้
No niin, mä ajattelin, että kinkkua pitää laittaa, että pääset leikkaamaan, opettelemaan leikkaa.
ตูลี่เอากิงกู โอ้
Kato kun iso siivu.
อือฮึ
Onko siinä kaikki?
ซีนับเกอ๋อ
Sinappi on tota päällä vielä.
เก่ง ยังเลยตูลี่นั่งตรงไหนอะลูก ตูลี่นั่งตรงไหน
Mm.
ตูลี่นั่งกับพี่เพลงอืม เพลงเอาแล้วเหรอลูก หนูได้อะไรบ้างผักเผือกไม่เอาเลยเหรอคะ
Hyviä.
อื
Stink.
มอืม อืม
It's for my favorite stink.
Huoltoasema on ostettu itse tehtyä ja sitten mä tuon vielä semmoisen purkin.
อ๋อ เก่งจังเลย หลังจากที่เรากินอาหารกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของของหวานบ้างค่ะทุกคน ตัวนี้ก็จะเป็นริซิปูโรในภาษาฟินนิชนะคะ โดยเขาจะทำเป็นคือข้าวนั่นเองค่ะทุกคน ข้าวต้มในในนมนะคะ ใส่นมแล้วก็ใส่เกลือนิดหน่อยนะคะ ในส่วนตัวนี้ก็จะเป็นลูก เป็นลูกพลัมนะคะ ลูกพรุนหรือเปล่าเนาะ เนี่ยดำๆเนี่ยค่ะ เนี่ย แล้วก็จะกินด้วยกันกับ อ่า ข้าวนะคะ เป็นข้าวต้มใส่นม อร่อยค่ะทุกคน มาจ้ะทุกคน ตอนนี้ก็ประมาณทุ่มหนึ่งแล้วนะคะ หลังจากที่เรากินข้าวกินกาแฟกินอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะนำของขวัญนะคะ ไปที่บ้านพี่ชายของอ่าพ่อน้องตูลี่นะคะ เพื่อที่จะไปรวมกันตรงนั้น แล้วก็ให้เด็กๆได้แกะของขวัญกันค่ะ ไปกันเลยค่ะ หิมะเมื่อเช้าตรงเนี้ยเต็มหน้าบ้านเลยนะคะ พ่อน้องตูก็มากวาดออกเนาะ เนี่ยค่ะ เกาะเต็มต้นไม้ หนาวมากๆค่ะ ตอนนี้ลบสิบสององศานะคะ อันนี้ย่ากับพ่อน้องตูลี่ก็กำลังออกมาแล้วนะคะ ไม่ย่าร้องเพลงนะคะทุกคน วันนี้ก็อัดเป็นปลากระป๋องไปนะคะ ห้าคนเลย ตูลี่อยู่ตรงไหนลูก เอ็ดเมนแนน
Put my dog to people.
โอเค น้องตูลี่บอกว่าฉันใส่หมวกคริสต์มาสด้วยนะคะ
Kaksi päivää venuttaa
โดนตูเหรอโอเค
ตูไม่ใช่คริสต์มาส
โอ้ยดูค่ะทุกคนกระจก นะ งานสิบเต็มถึงแล้วค่ะ พอเก็ต
Oho, kuulin, mä just sanoin, että se on liukas
อือฮึ
ja sitten kaatuu.
สะดุดแล้ว บ้านพี่สะใภ้นะคะ บ้านพี่ชายของพอตูลี่นะคะ เขาแต่งไฟ ไฟหลากสีนะคะ <laughs> อะไรลูก อะไรนะคะ ไม่เป็นไร ว้าว ต้นคริสต์มาสบ้านพี่ชาย โอ้เกินมากาสิ
Ja se on muuta varmaan se näin.
จับน้องเลยจับน้อง
Lasketaan sun jahla.
ยินไล่ ขอบคุณค่ะก่อน
Äiti laskui avaa sitä.
Ei kato, kato kun siitä,
Se on sun.
no, siinä lukee Tuulille.
Tuulille, kato sun nimi, kiitos.
Ja avataan se.
Joo.
โอ้โห
Mä kelle?
Ja sullakin.
โอ้ยได้รองเท้าสวย <laughs> ย่าใส่ให้อือฮึอือฮึ
Oho.
Kuka tää on?
neljäsataa euroa, miten tuota?
Isä, mä saan jojon.
Yeah ศูนย์โตอยู่
Joo. Kato, mitä kiertää sillä näin.
น้องตูลี่ บอกกับอ่าซานตาคลอสว่าอยากได้โยโย่นะคะ แล้วก็อยากได้รองเท้า รองเท้าเน็ต
Hello guys.
Kai se on se Intian valtatie.
Do you know what about they have over there?
Yeah.
I have the secret.
Christmas present.
No.
Mm-hmm. You can show to everyone what you got.
Yes!
What is that?
It's Amma.
No en tiedä.
It's the doll.
It's the doll.
It's Amma doll.
Okay. Say bye bye to everyone. Bye bye.
สำหรับคลิปนี้
Koska se
Timo Roosa ไทยฟิน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม
Ja tuolta pääsee suoraan oven.
คลิปของพวกเรานะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ